สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ G-Folk Sport On Tour นะครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ สนามเฉลิมพระเกียรติคลองหกธัญบุรีนะฮะ ผมได้มาติดตามฟุตบอล นักเรียนกรมพละศึกษาประเภททั่วไปนะฮะหรือถ้วยคอนั่นเองนะฮะ หลังจากที่ผมได้ติดตามในฟุตบอลนักเรียน ถ้วยขอไปแล้วนะฮะถึงรอบ รองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศที่กำลังจะแข่งขันกันในกลางเดือนหน้านะฮะ ซึ่งระหว่างรอ ในรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศในกลางเดือนหน้าของถ้วยขอ ผมก็ได้มีโอกาสมา ตาม การแข่งขันของประเภทถ้วยคอ กันต่อนะ วันนี้ก็เลยพาพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สนาม คลองหก ธัญบุรีแห่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประเภทถ้วยคอที่เริ่มแข่งกันแล้วมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะฮะ จะมีคู่ไหนแข่งกันไปแล้วบ้างแล้วก็ผลเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมเป็นวันแรกเลยที่มาติดตามก็เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ทราบไปพร้อมๆกันนะครับ อตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะฮะว่า รุ่นที่แข่งขันในถ้วยคอมี สี่รุ่นนะมีรุ่นสิบสี่ปี นะฮะ อันนี้ เดี๋ยวเราลองมาอ่านรายชื่อดูก่อนนะหลายๆท่านอยากจะทราบว่าใน ถ้วย คอนี่มีทีมอะไรเข้าแข่งขันกันบ้างนะ โอ้เยอะเลยนะเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบหกสายเลยทีเดียวนะ ในรุ่นสิบสี่ปี อ่าลองมาอ่านดูครับสายที่หนึ่งฮะ บ้านตะลุงเหนือนะฮะโยธินบูรณะปทุมวิไลนะฮะ สายสอง ศรีประจันเมธีประมุข พัทยาหนึ่งราชดำริ แล้วก็สายที่สามอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย เทศบาลพระพุทธบาทสามโคกอบจ.ปทุมธานีนะฮะ สายที่สี่ ทีปังกรวิทยาพัฒน์เทศบาลอ้อมน้อยสตรีอ่างทอง สายที่ห้า กำแพงแสนวิทยานางรองเทพศิรินทร์ร่มเกล้า สายที่หก สวนป่าเขาชะอางสาธิตม ราชภัฏวลัย อลงกรณ์นะฮะ แล้วก็อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย สายที่เจ็ด นวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา นวมินทราชูทิศสตรีวิทยาสอง วชิราวิทย์ เชียงใหม่นะ สายที่แปด ประชารัฐพัฒนาเทศบาลบ้านหัวหิน นวมินทราชูทิศ พายัพเชียงใหม่ สายที่เก้า สามพรานวิทยาหนองพลับวิทยาราชวินิตบางแคปานขำ สายที่สิบ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จ พระศรีพระศรีนครินทร์ สมุทรสาครนะตัวเล็กมากนะสายตาผมมองอาจจะไม่ถึงนะตอนนี้ บ้านบึง อุตสาหกรรมอนุสรณ์เอ่อบ้านบึงอุตสาหกรรมนุนุเคราะห์ ราชวินิตบางแก้ว สายที่สิบเอ็ด วัดเขียนเขต ศรีขอนภูมิพิสัย ภูมิสัยนะฮะ ภูล ตาหลวงวิทยาสายที่สิบสองสุรศักดิ์มนตรี นวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี กนสูตรศึกษาลัย อ่านยากๆทั้งนั้นเลยฮะชื่อตอนนี้ ต่อไปนะสายที่สิบสาม กีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะฮะ เศรษฐบุตรบำเพ็ญ หนองย่าไซวิทยาสายที่สิบสี่ ธัญบุรีอบจแพร่ มัธยมวัดบึงทองหลางสายที่สิบห้าด่านขุนทดราชวินิตสุพรรณภูมิสาธิตมรามคำแหง สายที่สิบหกทวีทาพิเศษบางขุนเทียนบางปะอิน ถาวรานุกูลนะฮะ สายที่สิบเจ็ดสุรวิทยาวชิราลัยเชียงใหม่ ราชสีมาวิทยาลัยนะฮะ สายที่สิบแปดระยองวิทยาคมปากน้ำ นวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต สายที่สิบเก้า ฤทธิรงรอนศาลาตึกวิทยา คุ รุราชรัง อ่านยากมากนะฮะคุรุราชรังสฤษ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอ่า สายที่ยี่สิบนะฮะมีเทศบาลปลาย ยางวัดสุนทร โอ้ย ทันมิการามนะฮะ สิริราชอนุสรณ์นิคมวิทยา อ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้รู้สึกว่า ภาษาไทยเริ่มไม่ค่อยคล่องซะแล้วนะฮะ ต่อไปสายที่ยี่สิบเอ็ดครับ เทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานีกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีสวนกุหลาบวิไลนะฮะจิระประวัติ สายที่ยี่สิบสองนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ เบญจม ราชรังสิริศ แก่นนครวิทยา สายที่ยี่สิบสาม วัดกลางคลองสามพระปฐมวิทยาลัยสอง หลวงพ่อเงินอนุสรณ์ นนทบุรีวิทยาลัยสายที่ยี่สิบสี่ นวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานีนันทมุนีบำรุง ทีปังกรวิทยาการวิทยาพัฒน์ ทวีวัฒนา สายที่ยี่สิบห้าดรุณาราชบุรี เทศบาลโพประทับ ช้างวิทยาลัยเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีพจน์ พิ พจน์พิทยพยัต สายที่ยี่สิบหก พระแท่นดงรังวิทยาคารวัดปัญจทา ยิกาวาส วิสุทธรังสี บดินเดชา สิงห์สิงหเสนีสอง โอ้โหอันนี้คือยี่สิบหกสายเลยนะฮะสายละสามและก็สี่ทีมนะฮะ ตอนนี้ผมขออนุญาตเอาเป้วางก่อนนะฮะ รู้สึกว่า หนักพอสมควรนะตอนนี้ เราเตรียมอุปกรณ์ นี่ฮะเป้ ไหลแทบหลุด เพราะว่าเสร็จภารกิจจากการถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วผมต้องไป เล่นฟุตบอลกับสมาชิก สปอร์ตคลับของเราที่สนาม Panda เอฟ ซี อีกนะฮะ หกโมงเย็นเลยทีเดียววันนี้เราอยู่ที่นี่ทั้งวันนะฮะ ต่อไปเรามาดูรุ่น สิบหกปีนะฮะ สิบหกปี มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดสายนะฮะ คลิปแรกในการติดตามนี้ก็อย่างน้อยๆก็มารู้จัก ทีมทั้งหมดที่ลงแข่งขันกันก่อนนะฮะ สายที่หนึ่งครับ สารศาสตร์ วิเทศสายไหมนะฮะ สาธิตมสวปทุมวัน นวมินทราชินูทิศเบญจชา เบญจมราชาลัย สายที่สอง สารวิทยาเทพศิรินทร์ร่มเกล้า แก่นนครวิทยาสายที่สาม บรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่ง นะฮะศรีประจันเมธีประมุขสวนกุหลาบวิทยาลัย จิระประวัติสายที่สี่ สาธิตมราชภัฏวลัยอลงกรณ์หนองย่าไซวิทยา ยอแซฟอุปถัมภ์นะฮะ สายที่ห้า เทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์มัธยมสุวิทย์เสรี ภูตาหลวงสายที่หกนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาเบญจม ราชวังสฤษดิ์ สวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีสายที่เจ็ด ทีปังกรวิทยาพัฒน์สาธิตมรามคำแหงบ้านบึงอุตสาหกรรม นุเคราะห์ สายที่แปด นวมินทรา ชู นวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานคร ราชวินิต สุวรรณภูมิ วิสุทธรังสี สายที่เก้า วัดสุทธิวราราม กีฬาจังหวัดลำปางเทศบาลปลายบางวัดสุนทรธรรมิการาม สายที่สิบเทพศิรินทร์เชียงใหม่ มัธยมเทศบาลหกน นครอุดรธานีดอนเมืองจาตุรจินดาสายที่สิบเอ็ดสามัคคีวิทยาคมสอง แล้วก็พปรราชวิทยาลัยอิสลามศรีอยุธยามูลนิธิ สายที่สิบสองระยองวิทยาคมปากน้ำพระครูพิทยาคมเทศบาลนคร นครปฐมนะฮะ ขออนุญาตรับโทรศัพท์สักครู่ครับ สวัสดีครับ ครับผม อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ผมโทรกลับได้ไหมครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ ต่อไปครับสายสิบสามครับ สายสิบสามวชิรวิทย์เชียงใหม่ธัญบุรีบุญเหลือวิทยานุสรณ์สายที่สิบสี่นาดีวิทยากระทุ่มแบนวิเศษสมุทรทคุณ นะครับแล้วก็เศรษฐบุตรบำเพ็ญ สายที่สิบห้าสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต พิชบัณฑิตสายที่สิบหกศาลาตึก แล้วก็เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สุนทร สาครนะ สายที่สิบเจ็ดอบจชัยนาท บัวแก้วเกษร พระปฐมวิทยาลัยสายที่สิบแปดบางกะปิ อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยสุโขทัยวิทยาคมสายที่สิบเก้า ปากพลีวิทยาคาร เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีพระ ปฐมวิทยาลัยสองหลวงพ่อเงินอนุสรณ์สายที่ยี่สิบฐานปัญญามัธยมฐาน บินกำแพงแสน ดรุณาราชบุรี สายที่ยี่สิบเอ็ด เทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานีประชารัฐพัฒนาอุบลรัฐราชกัญญาราชวิทยาลัยนครปฐมสายที่ยี่สิบสองถนอมราชบำรุงนิคมวิทยาบางละมุงสายที่ยี่สิบสามบดินทร์เดชาสิงหะ สิงห์สิงหเสนีสอง ท่าข้ามวิทยาคมสาธิตแห่งมอเกษตร สายที่ยี่สิบสี่ โยธินบูรณะวิทยาลัยเทคโนโลยี โพลีกรุงเทพ พระวิสุทธิวงศ์สายที่ยี่สิบห้านวมินทราเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสามพรานวิทยาอบจแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์สายที่ยี่สิบหกเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์บางปะอินปทุมวิไล สายที่ยี่สิบเจ็ด ฤทธิยวะ ฤทธิยวรรณาลัยนวมินทร์เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทวีทาพิเศษบางขุนเทียน และนี่ก็คือยี่สิบเจ็ดสายนะฮะของ รุ่นสิบหกปี โอ้ตอนนี้เราก็มาดูรุ่นสิบแปดปีกันบ้างนะฮะ สายที่หนึ่งครับ วิสุทธรังสีหัวหินวิทยาคม คุรุราชรังสฤษ สายที่สองเทพศิรินทร์เชียงใหม่ราชดำริฐานปัญญาสายที่สาม ธัญรัตน์โพธาวัฒนาเสนีพิษบัณฑิต พิชยบัณฑิต สายที่สี่ ศรีราชาทวีทาพิเศษบางขุนเทียน กระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ สายที่ห้าฤทธิรงค์รอนราชวินิตบางแคปานขำ เทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานีสายที่หกเทพศิรินทร์สระบุรี สารศาสตร์วิเทศสายไหมสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีสายที่เจ็ดพันท้ายนรสิงห์วิทยาสุริยวงศ์เทศบาลวังสะพุงสองบ้าน บุงสไล สายที่แปด เศรษฐบุตรบำเพ็ญ นาถวีวิทยาคมวัดสุทธิวราราม สายที่เก้ากำแพงแสนวิทยาศึกษานารีวิทยาเทคโนโลยีกรุงเทพสายที่สิบนวมินทราเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการบางปะอินทีปังกรวิทยาพัฒน์สายที่สิบเอ็ดภูตาหลวงมัธยมวัดบึงทองหลาง อยุธยาวิทยาลัยสายที่สิบสอง แก่นนครวิทยาลัยเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสุรศักดิ์ สุรศักดิ์วิทยาคม สายที่สิบสามท่าข้ามวิทยาคมแพร่ บรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งอบจแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ สายที่สิบสี่นวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครอบจชัยนาทเทคโนโลยี อักรอบิตี้ สายที่สิบห้า ประเทืองพิทยาหนองพลับวิทยาพปรราช วิทยาลัยสายที่สิบหก ธรรมโชติศึกษาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครู บัวแก้วเกษร สายที่สิบแปด สวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัติ กีฬากรุงกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองสายที่สิบแปดเทพศิรินทร์ร่มเกล้าสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตธัญบุรี สายที่สิบเก้าเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีปทุมธานีนันทมุนีบำรุง พิบูลวิทยาลัย นนทบุรีวิทยาลัยและนี่ก็คือสิบเก้าสายของรุ่นสิบแปดปีนะฮะ ส่วนผลการแข่งขันนะฮะก็ที่ผ่านมา นะเจ้าหน้าที่ของกรมพละศึกษาก็ได้บันทึกไว้ให้ดู คร่าวๆก่อนจนถึงวันที่สิบสี่แล้วนะอันนี้ก็ลอง ดูนะฮะว่าใครแข่งกับใครแล้วก็สกอร์เป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ ทราบผลเหมือนกันนะส่วนรุ่นสิบแปดปีนะฮะ ก็ตามนี้ครับแข่งมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็บันทึกข้อมูลไว้เท่านี้ก่อนซึ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบนะฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบ คู่ที่เราจะมาดูการแข่งขันนะฮะก็จะมีรุ่นสิบสี่ปีที่แข่งวันนี้นะฮะวันที่ยี่สิบ ก็จะมีทั้งหมดสี่คู่ ออยู่ที่สนามสามนะฮะ รุ่นสิบสี่ก็จะมี อ่าเนี่ยนวมินทราชินูทิศบดินเดชา นะแล้วก็นวมินทราชูทิศสตรีวิทยาสอง สุรศักดิ์มนตรี นวมินทราอ่านวมินทราชิ นูทิศหอวังนนทบุรีสาธิตมรามคำแหงด่านขุนทด ทวีทาพิเศษบางขุนเทียนแล้วก็บางปะอินนะสี่คู่นะฮะในสนามที่สาม ก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าสนามไหนมีมุมเหมาะๆในการถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูก็เดี๋ยวจะเลือกดูนะตอนนี้มีรุ่นสิบสี่ปีนะฮะแล้วก็ รุ่นสิบแปดปีไม่มีแข่งวันนี้ อ่าส่วนรุ่นสิบหกปีสนามสองนะฮะ ก็จะมีสี่คู่เหมือนกันครับกีฬาเทศบาลนครนครปฐม แล้วก็ ระยองวิทยาคมปากน้ำ สาธิตมรามคำแหง บ้านบึง อุตสาหกรรมนุเคราะห์มัธยมสุรวิทย์เสรีนะฮะ ภูตาหลวง เบญจมราชวังสฤษดิ์นะฮะสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี อันนี้ก็เป็นแข่งในสนามสองวันนี้แข่งตรงกันสองสนามก็เดี๋ยวผมจะลองเดินดูก่อนนะฮะว่า สนามไหนจะเหมาะกับการถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูกันก็ ต้องเลือกนะฮะว่าต้องสักรุ่นหนึ่งนะ เดี๋ยวเรา ไปเตรียมตัว หาสนามก่อนนะฮะตอนนี้สนามหนึ่งไม่มีการแข่งขันนะฮะ สนามสามคือสนามนู้นรุ่นสิบสี่ปี นะฮะนี่คือ สนามที่สาม ซูมระยะไกลไม่เห็นนะฮะ อ่าตรงนู้นฮะ อันนั้นคือสนามสามในรุ่นสิบสี่ปีส่วนสนามสองอยู่ฝั่งนี้ฮะ ก็ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูแล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับในการแข่งขัน